ค่ะ อันนี้นะ ค่ะ อันนี้นะคะก็คือกลุ่มหนึ่งที่คิดกันมากันนะคะ ก็คือมันคือวิวัฒนาการของเครื่องเป่าผมค่ะ ก็ตามรูปที่เห็นเลยนะคะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงค่ะ ไปหน้าต่อไปเลยนะคะ โอเคค่ะ ทีนี้นะคะ pattern ของมันนะคะ พวกหนูคิดว่ามีอยู่สาม pattern ค่ะ ก็คือ pattern ที่หนึ่งเนี่ย เป็นเครื่องเป็นอุปกรณ์ที่มีขนาดใหญ่เทอะทะนะคะ ก็แบบต้องทำที่ร้านอะไรอย่างนี้ pattern ที่สองเนี่ยก็จะดูแบบสะดวกสบายขึ้นนิดนึง แบบสามารถพกพาได้ขนาดเล็กลง แล้วก็แบบอะไรแบบดูดูแบบเล็กลงแบบพกพาง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ pattern ที่สามเนี่ยก็คือดูปัจจุบันมากขึ้นนะคะ แล้วก็แบบขนาดเล็กค่ะ ต่อไปเลยค่ะ โอเค เรามาดูตรงที่วิเคราะห์กันนะคะ ก็คือว่า pattern ที่หนึ่งเนี่ยค่ะ เป็นเครื่องอบผมแห้งขนาดใหญ่ค่ะ แล้วก็เป็นเครื่องที่มีติดอยู่ที่ร้านทำผมนะคะ เราเวลาทำเนี่ยก็จะต้องไปทำที่ร้านทำผม เวลาทำเนี่ยต้องนั่งเฉยๆ แล้วก็ใช้เวลาทำนานค่ะ เครื่องเนี้ยมีขนาดใหญ่ใช้งานได้ง่าย เอ้ย ใช้งานได้ยากแล้วก็มีน้ำหนักมากค่ะ แล้วก็จะนิยมใช้ในสังคมของแบบชนชั้นสูงเป็นแบบผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เครื่องเนี่ยมีการประยุกต์ให้มีการทำทรงผมต่างๆ ได้นอกจากอบผมแห้งด้วยค่ะ แต่ว่ามันจะมี changing factor ก็คือเป็นยุคที่คนน่ะต้องการเวลามากขึ้นนะคะ แล้วก็ไม่อยากไปนั่งอยู่เฉยๆค่ะทำให้แบบเครื่องมันมีขนาดใหญ่แต่มันไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้เลย แล้วก็มันมีความอันตรายในการแบบอาจจะถูกไฟช็อตได้หากเครื่องโดนน้ำค่ะ ก็เลยทำให้มีการพัฒนาไปเป็น pattern ที่สองค่ะ pattern ที่สองเนี่ยเป็นเครื่องที่พกพาได้ แต่ว่ายังมีความใหญ่อยู่ แล้วก็ มันเนี่ยค่ะเป็นผลิตภัณฑ์ที่สามารถนำไปใช้ที่บ้านได้ด้วยค่ะ สะดวกขึ้น ประหยัดเวลามากขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะทำให้แบบว่าสามารถทำผมด้วยตัวเองได้ไม่ต้องไปนั่งที่ร้านค่ะ แต่ว่า ช่วงนั้นน่ะจะมีเทคโนโลยีใหม่เข้ามาค่ะทำให้เราเนี่ยเริ่มมีการสร้างเครื่องใหม่ที่ใช้งานได้ง่ายขึ้น มีการพัฒนามากขึ้น มีการปรับลมได้ค่ะ เป็นลมร้อนลมเย็นแล้วก็ลม แรงขึ้นลมแบบเบาลมอะไรเบาลงอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็มีการพัฒนาให้มีความปลอดภัยในการใช้งานมากขึ้นด้วยค่ะทำให้เกิดเป็น pattern ที่สามก็คือรูปแบบที่เราอาจจะเห็นกันในปัจจุบันนี้นะคะ ก็คือเป็นเครื่องที่สะดวกในการใช้งานค่ะ ง่ายเร็วแล้วก็ปลอดภัยค่ะ เครื่องนี้นะคะ แล้วก็เราแบบสามารถใช้แบบกำหนดความเร็วลมได้กำหนดความร้อนได้เองค่ะ แล้วก็มีความปลอดภัยสูง การใช้งานเนี่ยก็จะมีหลากหลายฟังก์ชันมากขึ้นค่ะ สะดวกแล้วก็รวดเร็วมากยิ่งขึ้น ใช้เวลาแป๊บเดียวในการทำค่ะ แล้วก็พกพาได้ง่ายขึ้นค่ะ ขนาดเล็กลง แต่ว่าอาจจะมีการพัฒนาได้มากกว่านี้ค่ะ เช่นอาจจะกลายเป็นไดร์เป่าผมระบบดิจิตอลไร้สายนะคะ หรือหรือว่าจะแบบขนาดเครื่องอาจจะเล็กลงอีก สามารถพกพาได้สะดวกขึ้นอีกอะไรอย่างนี้ หรือว่าแบบเป็นระบบประหยัดพลังงานหรือเปล่าใดๆ หรือว่าจะมีหุ่นยนต์จัดแต่งทรงผมหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ อาจจะแบบพัฒนาได้เรื่อยๆค่ะ ก็ ประมาณนี้ค่ะของกลุ่มหนึ่งค่ะ
ขึ้นว่าการเป่าผมครับง่ายๆเลย แล้วก็จะมีทั้งหมดสาม pattern ครับ โดยผมจะแบ่ง pattern แรกก็จะเป็น รูปที่ผมกำกับไว้เลยนะครับ รูปแรก รูปนี้ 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 ก็คือ แบ่ง pattern ก็คือ ไอ้ pattern แรกนะครับ ก็จะเป็นตัว ทำผมที่มีขนาดที่ใหญ่ อาจจะต้องเดินทางตามที่ร้าน แล้วก็อาจจะมี cost ที่ค่อนข้างสูงครับ ส่วน pattern ที่สองนะครับ ก็คือจะเริ่มมีการ
โอ้ย
สามารถพกพาได้ครับ
ไม่ใช่ด็อกกี้
แล้วก็ สามารถนำมาทำที่บ้านได้ครับ แล้วก็ pattern ที่สามครับ ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่มีการพัฒนาขึ้นมาให้ทันสมัยขึ้นครับ จากที่ มีการพกพาแล้วก็ทำที่บ้านได้ แต่ว่าอาจจะใช้ได้แค่การเป่าผมครับ แต่ว่าอันนี้สามารถพัฒนาให้มีการจัดรูปทรงของผมได้ครับ เรามาดูไปที่ pattern แรกนะครับ pattern แรกก็คือ เรากำกับไว้ว่ามีอุปกรณ์ที่ขนาดใหญ่นะครับ สามารถแต่ว่าจะติดตั้งไว้ที่แบบ ไม่สามารถเคลื่อนย้ายได้ แล้วก็ เป็นกระบวนการที่ค่อนข้างลำบากในการใช้งานครับ ทีนี้เงื่อนไขที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครับ ก็คือ เนื่องจากมันต้องใช้เวลานาน แล้วก็ต้องเดินทางไปทำที่ร้านทุกครั้งนะครับ แล้วก็การออกแบบที่มันใหญ่ แล้วก็น่าจะส่งเสียงดังครับ ในยุคนั้น ส่งผลให้เกิดการพัฒนาในที่ pattern ที่สองครับ ก็จะมีการ เอ่อสามารถพกพาได้ใช้งานที่บ้านอย่างที่กล่าวไปนะครับ <coughs> แล้วก็เงื่อนไขที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ไปยัง pattern ที่สามที่ผม วางไว้นะครับ ก็คือ pattern นี้มันสามารถทำให้ผมแห้ง แต่ว่ายังไม่สามารถจัดทรงให้ได้มากมากพอครับ อย่างเช่นสำหรับผู้หญิงที่มีผมยาวนะครับไดร์เป่าผมก็ ยังไม่สามารถ เซตผมหรือว่าจัดทรงผมที่มันหลากหลายมากขึ้นได้ครับ พอมาถึงที่ pattern ที่สามนะครับ ลักษณะของมันก็จะเป็น อุปกรณ์ที่มีขนาดเล็กลงครับ มีความทันสมัยมากขึ้น มีการประยุกต์ใช้สามารถนำไป ประกอบการทำผม ในรูปแบบที่หลากหลายมากขึ้นครับ แล้วก็สะดวกสะดวกในการใช้งานด้วยครับ ต่อมาสุดท้ายก็จะเป็นการคาดการณ์สิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตนะครับ ก็คืออาจจะมี เครื่องทำผมที่มี ลักษณะที่หลากหลาย สามารถเลือกจัดทำได้ตามความต้องการครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นหุ่นยนต์ทำผมอัจฉริยะครับ ที่สามารถสั่งการระยะไกลจากช่างมาสู่ลูกค้าครับ ที่อยู่ที่บ้านได้ครับ ประมาณนี้ครับ
เอ่อกลุ่มสี่เราก็สามารถแบ่งได้เป็นสาม pattern ค่ะ ก็จะเป็นดังรูป ซึ่ง ที่เราแบ่งได้คือ pattern หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นการเป่าผมโดยเครื่องมือที่เป็นโลหะมีขนาดใหญ่แล้วก็ไม่สามารถเคลื่อนที่หรือว่าสามารถติดตามเราหรือว่าพกพาได้สะดวกค่ะ แล้วก็ pattern ที่สองเนี่ยก็จะเป็นการเป่าผมที่เริ่มมีการใช้ วัสดุที่ สามารถเคลื่อนที่ได้มีน้ำหนักเบาแล้วก็สามารถทำได้เองทุกที่สามารถพกติดตัว ได้ ทำที่บ้านได้ค่ะ แล้วก็ pattern ที่สามเนี่ยก็จะเป็นการเป่าผม อ่า ที่เป็นเครื่องมือที่ทำให้สามารถพกพาได้ง่ายขึ้นกว่า pattern ที่สองแล้วก็มีขนาดเล็กลง สามารถ อ่าพกพาได้สะดวกมีความรวดเร็ว แล้วก็สามารถทำ ผมเนี่ยได้หลากหลาย แล้วก็สามารถทำได้ด้วยตัวเองค่ะ หน้านี้ก็จะยกไปพูดในหน้าที่สามนะคะ ค่ะ เงื่อนไขการเกิดซ้ำของ pattern ที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นเทคโนโลยี สมัยใหม่ในในยุคนั้น แล้วก็จะมีการลดเวลาในการ ทำให้ผมเนี่ยแห้งในการรอให้ผมแห้ง แล้วก็แต่ว่าจะมีราคาแพงจะเป็นที่นิยมในหมู่คนที่มีฐานะอะค่ะ อ่า pattern ที่สองเนี่ย สามารถเคลื่อนที่ได้ใช้วัสดุที่เบาลงไม่ไม่ได้ใช้อ่าโลหะเท่า pattern แรก แล้วก็ มีราคาถูกลง นิยม ก็ยังนิยมใน ในหมู่คนที่มีฐานะสูง แล้วก็ฐานะปานกลางค่ะ แล้วก็ pattern สุดท้ายเนี่ยก็อย่างปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการ อ่าก็สามารถพกพาได้สะดวกมากขึ้น มีขนาดเล็กลง แล้วก็วัสดุทนความร้อนได้มากขึ้น มีราคาที่ทุกคนสามารถจับต้องได้ แล้วก็ ใช้งานได้ง่าย มี อ่ามีฟังก์ชันที่ มากขึ้นค่ะ อ่าเงื่อนไขในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยของ pattern แรกเนี่ยก็คือเครื่องเป่าผมเนี่ยจะมีขนาดที่ใหญ่ตามภาพนะคะ อ่า มันจะทำด้วยวัสดุที่เป็นโลหะมีขนาดใหญ่ ไม่สามารถเคลื่อนที่พกพาได้ง่าย แล้วก็มีราคาที่จับต้องได้ยากค่ะ ส่วน pattern pattern ที่สองเนี่ย อ่าเงื่อนไขในการเปลี่ยนแปลงเนี่ยคือเอ่อต้องการการพกพาที่สามารถนำไปได้ ด้วยทุกที่สามารถอ่าต้องการที่จะ จัดหาจัดทำทรงผมได้มากขึ้น แล้วก็ราคาเป็นที่จับต้องมากขึ้นค่ะ ส่วน ในอนาคตเนี่ยอ่าคาดว่าน่าจะมีเครื่องมือที่แบบว่าเป็นชนิดเดียวที่สามารถทำทรงผมได้ทุกทรง แล้วก็ไม่เมื่อยแขน อย่างปัจจุบันเนี่ยก็จะมีการเป่าผมที่แบบว่าใช้ไดร์แล้วแบบ อย่างบางคนแบบผมยาวผมหนาเนี่ยมันก็จะเมื่อยแขน อนาคตคิดว่าน่าจะไม่เมื่อยแขนแล้วก็พกพาได้สะดวก แล้วก็สามารถรักษาสุขภาพผม ได้ดีเงี้ยค่ะ ไม่ทำให้แบบผมแห้งกรอบประมาณนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มเจ็ดนะคะ ก็จะมาพูดเกี่ยวกับ ไดร์เป่าผมค่ะแต่ละยุค อันแรก pattern แรกเนี่ย เอ้ย เราก็จะจัดเป็นสามแบบเลยก็คือ pattern แรกเนี่ยก็จะเป็นเครื่องมือที่มีขนาดใหญ่ค่ะ จะเป็นแบบทำมาจากโลหะ แล้วก็เป็นวัสดุที่นำความร้อนค่ะ ต่อมานะคะก็คือเริ่มมีอุปกรณ์ทุ่นแรงเพิ่มขึ้นมาสำหรับใช้ในการเคลื่อนย้าย เช่นล้อเลื่อนเป็นต้นค่ะ ต่อไปแบบที่สามนะคะ ก็คือไดร์เป่าผมที่มีขนาดที่เล็กลงกระทัดรัดมากขึ้น แล้วก็สะดวกต่อการพกพาค่ะ อันแรกเลยนะคะก็คือเงื่อนไขของการเกิดขึ้นซ้ำนะคะ เนื่องจากแบบนี้เนี่ยเราไม่สามารถมีเองที่บ้านได้ก็คือต้องไปตามร้านใช้บริการตามสถานที่ที่มีเท่านั้นค่ะ แล้วก็ใช้เเงินเยอะด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยเครื่องแบบนี้นะคะ เห็นเป็นเครื่องใหญ่ๆอย่างนี้แน่นอนว่าต้องใช้กำลังไฟสูงแน่นอนค่ะ ต่อมานะคะก็คือเหตุผลต่อไปที่จะทำให้เปลี่ยนเป็น pattern ที่สองนะคะ ก็จะมีเงื่อนไขดังนี้นะคะ เพราะว่า เห็นเป็นเครื่องใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ก็คือมันเป็นอันตรายต่อผู้ใช้งานค่ะ เพราะว่าการที่จะเกิดความร้อนได้เนี่ยต้องมีการรมแก๊สก่อนค่ะ ถึงจะทำให้ผมแห้งได้นะคะ นอกจากนี้เนี่ยยังทำให้การไหลเวียนของอากาศไม่เสถียรเพราะว่าใช้แก๊สผ่านท่อลำเลียงค่ะ ต่อมานะคะก็คือเป็นแบบที่สองค่ะ ที่มีอุปกรณ์ทุ่นแรงเพิ่มขึ้นนะคะ เงื่อนไขของการเกิดขึ้นซ้ำของอันนี้เนี่ยก็คือเราสามารถเคลื่อนย้ายได้มากขึ้นค่ะ เพราะว่ามีอุปกรณ์แบบล้อเลื่อนที่ติดบริเวณเครื่องค่ะ แล้วก็มีการใช้กำลังไฟที่น้อยลงกว่าแบบแรกค่ะ เพราะว่าเราไม่ต้องใช้แก๊สในการที่จะสร้างความร้อนเพื่อทำให้ผมแห้งค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะก็เป็นในแง่ของน้ำหนักค่ะ มีน้ำหนักที่เบาขึ้นนะคะ เพราะว่าไดร์เป่าผมเนี่ยทำมาจากพลาสติกค่ะ ก็คือจะใช้งานได้สะดวกกว่า ต่อไปนะคะ เป็นแบบที่สามก็คือเงื่อนไขที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ค่ะแบบที่สามนะคะก็จะเป็นเงื่อนไขที่พัฒนามาจาก การเกิดขึ้นซ้ำใช่ไหมคะก็จะมี อันที่สองใช่ไหมคะมันเบาแล้วแต่อันที่สามเนี่ยเบายิ่งกว่าแล้วก็คนเนี่ยสามารถยกได้พกพาสะดวกจะแบบว่าจะเอี้ยวตัวทางไหนเราก็สามารถแบบเป่าผมได้ค่ะแล้วก็อาจจะมีมอเตอร์ไฟฟ้าเล็กแล้วก็อาจจะแบบว่าเป่าช้าใช่ไหมคะแล้วก็จะลำบากค่ะต่อผู้ใช้งานเพราะว่า สมมติว่ายกบ่อยๆอย่างเงี้ยค่ะก็อาจจะเมื่อยล้าค่ะก็เลยเกิดการคาดการณ์สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปในอนาคตที่กลุ่มของพวกเราคิดนะคะก็จะอาจจะมีเซ็นเซอร์ตรวจจับผมเราอัตโนมัติค่ะโดยเราเนี่ยไม่ต้องใช้มือถือค่ะก็คือลดการปวดเมื่อยล้าแขนใช่ไหมคะแล้วก็หรืออาจจะสั่งการด้วยเสียงก็ได้ค่ะแล้วก็นอกจากนี้ใช่ไหมคะผู้หญิงสาวๆเนี่ยก็จะแบบว่าต้องการผมแบบหลายทรงมากค่ะเราอาจจะแบบเป่าเครื่องนี้เครื่องเดียวแล้วก็กลายเป็นทรงนั้นได้เลยค่ะแล้วก็ ลมเนี่ยอาจจะเป็นลมที่แบบถนอมต่อผมเราแล้วก็ยังมีครีมบำรุงผมออกมาแบบว่าเป็นละอองฝอยทำให้ผมเราเนี่ยหอมแล้วก็นุ่มอะไรประมาณนี้ค่ะ
ก็แบ่งเป็นสาม pattern ค่ะ อย่างแรกก็คือ เครื่องจักรเนี่ยก็จะมีความใหญ่แล้วก็เราต้องนั่งอยู่กับที่ค่ะ pattern ที่สองนะคะก็คือเราเริ่ม เอ่อพกพาได้มากขึ้นนะคะ อย่างในรูป แต่ก็ยังมีความใหญ่อยู่ แล้วก็พกพาไม่สะดวกค่ะ เอ่อ pattern ที่สามนะคะ ก็จะ เอ่อพกพาสะดวกมากขึ้น แล้วก็ชิ้นเล็กมากขึ้นค่ะ ค่ะ pattern แรกนะคะ อย่างรูปนะคะ การใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่เนี่ยในการทำผมเนี่ย เราต้องครอบผมอยู่ตลอดในการขณะทำผมค่ะ และเครื่องจักรนะคะ ในการเกิดรูปแบบซ้ำเนี่ย เครื่องจักรเนี่ยมีขนาดใหญ่ใช้งานไม่สะดวก ต้องใช้ระยะเวลาในการทำผมนะคะ ส่งผลให้เวลาทำผมเนี่ยเสียเวลาค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ การใช้เครื่องจักรขนาดใหญ่เนี่ยในการดูแลผมจัดแต่งทรงผมเนี่ย การประดิษฐ์เครื่องมือที่ใช้ในที่นี้นะคะ จะมีขนาดเล็กลง สะดวกต่อการใช้มากขึ้นค่ะ แล้วก็ จัดแต่งทรงผมได้ทุกที่ทุกเวลาค่ะ และมีราคาถูกลง ต่อมาพัฒนาเป็น pattern ที่สองนะคะ ก็คือเครื่องจักรเนี่ยมีขนาดเล็กลง เริ่มพกพาไปไหนได้ แต่ยังมี เอ่อ อุปกรณ์ต่างๆที่พ่วงขึ้นมาด้วยนะคะ แล้วก็ยังจะมีที่ครอบผมอยู่ตลอดเลย พอ pattern ที่เกิดซ้ำนะคะ ก็คือ ความสะดวกสบายในการใช้งานเนี่ย ใช้เวลาในการทำผมเนี่ยน้อยลงนะคะ แล้วก็สามารถทำอย่างอื่นได้ขณะทำผมด้วย และยังสามารถพกพาได้ด้วยค่ะ แต่ข้อจำกัดเนี่ยยังมีอยู่นะคะ ก็คือ เรายังต้องเชื่อมต่อกับแหล่งพลังงานอยู่ค่ะ วัสดุที่ใช้เนี่ยก็มีน้ำหนักเบาขึ้นจาก pattern แรกค่ะ มีแต่ยังมีสายไฟแล้วก็ท่อที่ต่อจากเครื่องเพื่อทำผมด้วยค่ะ ค่ะ เอ่อ การเปลี่ยนแปลงนะคะก็คือการใช้เครื่องมือในการทำทรงผมเนี่ยมีขนาดเล็กลง พกพาสะดวกไร้สาย แล้วก็ง่ายต่อการใช้งานค่ะ ต่อมาพัฒนาเป็น pattern ที่สามค่ะ เครื่องมือเนี่ยมีขนาดเล็กลงมาก มาให้พอดีกับมือไม่ต้องคอยครอบผมอยู่ตลอดค่ะ สะดวกมากขึ้น สามารถออกแบบทรงผมได้มากขึ้นด้วยค่ะ และยังใช้มือเราเนี่ยในการออกแบบทรงผมได้เลย และความสะดวกสบายในการใช้งานนะคะ พกพาได้สะดวก น้ำหนักเบา ขนาดกระทัดรัดไร้สายค่ะ มีแบตเตอรี่ สามารถสั่งการแบบบลูทูธได้ด้วย ไร้ใบพัดค่ะ และปรับระดับลมได้ด้วย ร้อนเย็นสามารถเลือกตามสภาพผม แล้วก็ช่วยดูแลทรงผมได้ด้วยค่ะ ต่อมาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะ คิดว่ายังอยู่ใน pattern ที่สามอยู่ค่ะ คล้ายๆกัน วิธีการใช้งานเนี่ย ก็ การทำผมโดยที่ไม่ใช้เวลานานค่ะ เครื่องมือที่ใช้เนี่ยจะมีขนาดเล็ก พกพาสะดวก ดีไซน์สวยงาม ไร้เสียงรบกวนค่ะ มีราคาถูกลง ไร้สาย ไม่จำเป็นต้องเสียบปลั๊ก ประหยัดพลังงาน รวมทั้งช่วยดูแลเรื่องทรงผม ดูแลผม แล้วก็ เน้นความสะดวกสบายด้วยค่ะ แล้วก็จัดแต่งทรงผมได้หลายทรงเลยค่ะ